สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแชร์สูตรนะคะ เซรั่มลดรอยดำใต้ตาแบบ ดี ไอ วาย หรือทำเองที่บ้านง่ายๆค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหารอยดำหมองคล้ำนะคะ หรือใต้ตาโทรมนะคะ จากการนอนดึกนะคะ เรามาทำเซรั่มนะคะ ช่วยฟื้นฟูผิวกันเถอะ สูตรนี้ใช้วัตถุดิบธรรมชาติปลอดภัยและประหยัดเงินมากๆกว่าการซื้อแบรนด์แพงๆเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก็คือเจลว่านหางจระเข้นะคะ ซึ่งหาซื้อได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะคะ นุกเลือกใช้ของสมุตโต้นะคะ ตรงนี้เพราะว่าไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ เพราะเนื้อเจลถูกทำด้วย hyaluronic acid นะคะ ซึ่งจะอยู่ในแบรนด์ดังหลายๆแบรนด์นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะทำให้ความชุ่มชื่น เรารู้อยู่แล้วว่าว่านหางจระเข้นะคะ ก็คือมันจะทำให้ ลดรอยดำนะคะ แล้วก็เติมผิวที่ว่ามีริ้วรอยให้ดีขึ้นนะคะ ตัวที่สองค่ะ คือ ปิโตรเลียมเจลนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ซึ่งปิโตรเลียมเจลเนี่ยจะทำแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นมอยเจอไรเซอร์ชนิดคุ้มเข้มข้นเลยนะคะ ตัวที่สามก็คือ ตัวที่สามก็คือ ตัวที่สามก็คือน้ำมันมะพร้าวนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมของวิตามินอ ีสูงมากนะคะ ซึ่งเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นย้ำนะคะ ซึ่งนุกอันนี้นุกทำเอง แล้วตัวที่สี่ก็คือวิตามิน อี ค่ะ หาซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไปนะคะ ตัวที่ห้าก็คือภาชนะที่จะใส่นะคะ ตัวเซรั่มนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเซรั่มกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ อันนี้เริ่มหมดแล้วของนุกใช้เยอะ นะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ประมาณหนึ่งช้อนเนี่ยค่ะ นุกใช้ช้อนช้อนที่กินของ นะคะ ใช้ทำอาทิตย์ละอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วก็ ตามด้วยเจลว่านหาง เอ้ย ตามด้วยปิโตรเลียมเจลนะคะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะ ง่ายๆเลยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ หาอะไรคนนะคะ แล้วก็ตามด้วย น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเหมือนกันค่ะ นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ และสุดท้ายค่ะ วิตามินอ ีค่ะ เพื่อลดเลือนริ้วรอยนะคะ วิตามิน อี ตัวนี้จะช่วยในเรื่องลดเลือนริ้ว ตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องลดเลือนริ้วรอยนะคะ รวมถึงรอยคล้ำใต้ตานะคะ ทีนี้นะคะ เราก็เจาะลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไป ใครมีเข็มก็ใช้เข็มได้ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้คนให้เข้ากันค่ะ ภาชนะที่ใช้นะคะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ จะต้องใช้ภาชนะเอ่อที่ล้างไอเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ แอลกอฮอล์ที่ล้างแผลนี่แหละค่ะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ มันก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็ลองมาทา
เคล็ดลับเพิ่มเติมนะคะ สำหรับวิธีใช้ก็ง่ายมากนะคะ แค่ทาเซรั่มใต้ตานะคะ ทุกเช้าและก่อนนอน โดยใช้นิ้วนางนะคะ แตะเบาๆค่ะ เพราะนิ้วนางมีแรงกดน้อยที่สุดช่วยลดการระคายเคืองได้ดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมทาครีมกันแดดทุกวันนะคะ เพื่อป้องกันรอยดำจากแสงแดดและแสง ยู วี นั่นเองค่ะ ใช้เซรั่มควบคู่กับการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อคืนนะคะ สูตรนี้สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้หนึ่งเดือนนะคะ แล้วสูตรนี้นะคะ ถ้าใครลองทำแล้วได้ผลลัพธ์อย่างไร อย่าลืมมาบอกคอมเมนต์บอกเราบ้างนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนคุณนะคะ แล้วลองทำดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ